ลองจินตนาการดูนะครับว่าอาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่และมั่นคงถึงขีดสุด อย่างสหภาพโซเวียต จู่ๆก็พังทลายลงมา ทำให้เกิดช่องว่างของอำนาจ ครั้งมโหฬาร พรมแดนที่เคยแข็งแกร่งอ่อนแอลงเศรษฐกิจพังทลาย กองทัพที่เคยน่าเกรงขามกลับกระจัดกระจายเหล่านายทหารและหน่วยรบพิเศษที่เคยภักดีต่อรัฐก็ไร้งานและไร้อนาคต ท่ามกลางยุคแห่งความโกลาหลนั่นเองชื่อของอดีตนายทหารหน่วยรบพิเศษ ที่เป็นระดับหัวกะทิของรัสเซียก็ถูกกล่าวถึง ชายคนนั้นมีชื่อว่าดิมิทรี อุตกิน อุตกินเป็นนายทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์สูงในสงครามเชชเนีย เขาเป็นที่รู้จักว่ามีทักษะการรบที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือเขาเป็นผู้ฝักใฝ่อุดมการณ์นาซีไม่ใช่นาซีแท้แต่เป็นนีโอนาซี อุตกินมีความหลงใหลในประวัติศาสตร์ของนาซีมาก เขาสลักรอยสัญลักษณ์ของนาซีไว้บนร่างกายเต็มไปหมดเลย และในที่สุดเขาก็ได้ตั้งกลุ่มของตัวเองขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่าวากเนอร์ วากเนอร์เนี่ยเป็นชื่อของริชาร์ดวากเนอร์ เป็นชื่อกวีคนโปรดของอดอล์ฟฮิตเลอร์ ซึ่งชื่อนี้ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของกลุ่ม แต่เป็นการประกาศตัวตนของกลุ่มและตัวเขาด้วยถึงแนวคิดอันสุดโต่งในการก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา แต่เราก็รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาสำหรับกลุ่มวากเนอร์ และเราจะพาไปดูกันว่าปัจจุบันวากเนอร์เป็นยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตอนปัจจุบัน ย้อนอดีตกันสักหน่อย ในระยะแรกวากเนอร์ไม่ได้เป็นกองกำลังที่ทำงานอย่างอิสระโดยสมบูรณ์เหมือนในช่วง สี่ห้า ปีที่แล้ว แต่พวกเขาคือมือที่มองไม่เห็นของรัฐบาลรัสเซีย เครมลินเนี่ยต้องการปฏิบัติการบางอย่างที่ละเอียดอ่อนมาก จนไม่สามารถใช้กองทัพปกติได้ อย่างการแทรกซึมการก่อวินาศกรรมหรือแม้แต่การปราบปรามในต่างประเทศ และแวกเนอร์เนี่ยคือเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับงานประเภทนั้น พวกเขาได้รับทั้งเงินทุนอาวุธและการสนับสนุนด้านโลจิสติกจากรัฐ และในทางกลับกันรัฐบาลก็สามารถปฏิเสธความเกี่ยวข้องได้โดยสิ้นเชิงหากเกิดความผิดพลาดหรือว่าโดนเปิดโปงขึ้นมา รัสเซียก็สามารถตัดหางปล่อยวัดทิ้งได้ในทุกสถานการณ์เลยแต่ว่านะ วากเนอร์ไม่เคยพลาดเลยนะในช่วงแรก ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือในปี สองพันสิบสี่ เมื่อวากเนอร์ถูกส่งเข้าไปในคาบสมุทรไครเมีย เพื่อปฏิบัติการลับสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดน มันก็นำไปสู่การผนวกเข้ากับรัสเซีย โดยที่ไม่มีทหารวากเนอร์ในเครื่องแบบแม้แต่นายเดียวถูกตรวจพบด้วยซ้ำการทำงานในครั้งนั้นทำให้วากเนอร์เติบโตอย่างรวดเร็ว พวกเขาได้ขยายภารกิจไปทั้งซีเรียลิเบียและอีกหลายประเทศในแอฟริกาและในอีกหนึ่งปีต่อมาชื่อของวากเนอร์ก็ถูกพูดถึงอย่างวงกว้างยิ่งกว่าเดิม ซึ่งมันเกิดขึ้นในซีเรียปี สองพันสิบ สิบห้า ตอนนั้นเนี่ยรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาสกำลังถูกกลุ่มกบฏและกลุ่มติดอาวุธอื่นๆต้องการที่จะโค่นล้มรัฐบาลของเขา ซีเรียในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าใครจำได้เป็นอะไรที่โคตรอีลุงตุงนางเลยมีหลายฝ่ายหลายแนวมากๆและรัสเซียเองเนี่ยก็เป็นพันธมิตรหนึ่งเดียวของบาชาอัลอาซาสที่ตัดสินใจเข้าแทรกแซงทางการทหารอย่างเป็นทางการ แต่การส่งกองทัพขนาดใหญ่เข้าไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมาก มันก็เลยเป็นโอกาสของวากเนอร์ที่ได้ถูกส่งไปในซีเรียด้วยเช่นกัน ซึ่งวากเนอร์เนี่ยจะทำงานแบบเงามืด งานที่กองทัพรัสเซียไม่อยากจะทำงานที่มีความละเอียดอ่อนสูงอันตรายสูง อย่างเช่นการเข้าโจมตีแนวหน้าการปราบปรามกลุ่มต่อต้านอย่างรุนแรงหรือการโจมตีในพื้นที่ที่มีพลเรือนอยู่ งานพวกนี้กองทัพรัสเซียไม่สามารถทำได้เองเพราะว่าอาจจะถูกประณามได้วากเนอร์เนี่ยก็เลยต้องรับงานหน้าที่นี้ไป โดยที่รัฐบาลรัสเซียเนี่ยก็พยายามปิดข่าวการโจมตีที่อาจจะหมิ่นเหม่ในการผิดกฎหมายระหว่างประเทศ แต่แม้ว่าพยายามจะปิดบังมากแค่ไหนเนี่ยการกระทำของวากเนอร์ในซีเรียมันก็เริ่มรั่วไหลออกมาสู่โลกภายนอก ข่าวลือและรายงานต่างๆพูดถึงความโหดร้ายที่พวกเขาใช้ในการปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นการประหารนักโทษเชลยศึกอย่างไร้ความปราณีหรือการใช้กำลังอย่างเกินขอบเขตกับพลเรือนในพื้นที่สู้รบ ออกมาเป็นคลิปวิดีโอว่อนเน็ตไปหมดแม้ว่ารัฐบาลรัสเซียและกลุ่มวากเนอร์เนี่ยจะปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาแต่บางคลิปเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนเลยว่าใส่เครื่องแบบและมีตาสัญลักษณ์ของกลุ่มวากเนอร์ชัดเจน ความโหดร้ายเหล่านี้ทำให้โลกได้เห็นว่ากองกำลังรับจ้างไร้ตัวตนอย่างวากเนอร์เนี่ยก็แค่กลุ่มที่พร้อมจะทำทุกอย่างที่นอกเหนือกฎหมายทำทุกวิถีทางที่จะให้เกิดภารกิจที่บรรลุผล โดยที่ไม่สนอะไรเลยขอแค่ได้เงิน ซึ่งโดยส่วนตัวผมข้อนี้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติก็เขาเป็นกลุ่มทหารรับจ้างอะจ้างมาให้ทำก็ทำแค่นั้นเอง ซึ่งพฤติกรรมของกลุ่มวากเนอร์เนี่ยแม้จะได้รับการประณามจากโลกตะวันตกและสหประชาชาติทั่วไป แต่ทว่ามีหลายประเทศและหลายคนรู้สึกสนใจในกลุ่มวากเนอร์ โดยเฉพาะในแอฟริกาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความไม่มั่นคงทางการเมือง วากเนอร์เข้าไปเติมเต็มช่องว่างที่กองทัพชาติตะวันตกเคยทำหน้าที่อยู่ก่อนแล้วแต่ทำไม่สำเร็จ พวกเขาไม่ได้เข้าไปในฐานะกองกำลังรัสเซียแต่รับงานนอกวากเนอร์มักจะเข้าไปไปทำหน้าที่ในฐานะผู้ให้คำปรึกษาด้านความมั่นคง การปฏิบัติการพิเศษการฝึกสอนทหารหรือแม้แต่รับจ้างเพื่อไปปฏิบัติการหน้าที่แนวหน้าเองเลยเขาก็รับขอแค่เงินถึง อย่างลิเบียเนี่ยวากเนอร์ก็เข้าไปสนับสนุนกองกำลังของนายพลคาลิฟาอัฟตา หรือที่ซูดานก็ได้รับงานเข้าไปควบคุมและบริหารจัดการเหมืองทองคำ หรือสาธารณรัฐแอฟริกากลางที่เข้าไปปกป้องประธานาธิบดีจากกลุ่มกบฏและล่าสุดก็คือประเทศมาลีที่เข้าไปช่วยรัฐบาลปราบปรามกลุ่มติดอาวุธทั่วประเทศ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยทำงานเพื่อเงิน แต่นานวันเข้าเมื่อกลุ่มวากเนอร์เริ่มป้วนเปี้ยนอยู่ในแอฟริกาเยอะขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็นกลุ่มกองกำลังที่มีอิทธิพลมากพอสมควรในแอฟริกา และถึงแม้ว่าวากเนอร์จะรับงานนอกแต่ก็ไม่ใช่งานนอกไปซะทีเดียว บางงานหรือบางที่เนี่ยก็มีรัฐบาลรัสเซียหนุนหลัง โดยที่ว่าผู้นำที่ต้องการจะจ้างวากเนอร์ไปคุ้มกันเพื่อความปลอดภัยในอำนาจของตัวเอง วากเนอร์และเครมลินก็จะเข้าถึงเหมืองทองคำเหมืองเพชรและแหล่งน้ำมันที่ทำกำไรมหาศาลจากกลุ่มผู้นำเหล่านั้นที่จ่ายเป็นค่าจ้าง ซึ่งมันก็ทำให้ทั้งวากเนอร์และรัฐบาลรัสเซียเนี่ยมีอิทธิพลในแอฟริกามากๆในช่วงเวลานั้น และในช่วงเวลาที่วากเนอร์เติบโตอย่างก้าวกระโดดก็มีชายผู้หนึ่งก้าวเข้ามา ผู้ที่จะนำพาวากเนอร์ไปสู่จุดสูงสุด และเผชิญหน้ากับโศกนาฏกรรมในท้ายที่สุด เยฟกินี พริโกชิน ตัวของพริโกชินเนี่ยไม่ได้มีพื้นเพมาจากแวดวงทหารเป็นทุนเดิมนะ เขาเป็นอดีตนักโทษที่ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจด้านร้านอาหารและบริษัทจัดเลี้ยง จนกระทั่งเขาได้รับสัมปทานให้บริการอาหารแก่รัฐบาลและกองทัพรัสเซีย ทำให้เขาได้สร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับวลาดิเมียร์ปูติน ฝีมือการทำอาหารของพริโกชินจัดจ้านมากไปโดนเส้นปูตินสุดๆเลย ทำให้เขาได้รับสมญานามที่โด่งดังว่าพ่อครัวของปูติน และด้วยความสนิทสนมกับปูตินมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ได้รับความไว้ใจจากรัฐบาลเครมลินพริโกชินเนี่ยได้รับมอบหมายให้เข้ามาดูแลด้านการเงินและการเมืองของวากเนอร์ ซึ่งนับเป็นการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากเพราะว่าดิมิทรีอุสกินเป็นผู้นำทางการทหารแต่พริโกชินเป็นผู้บริหารที่จะนำพาวากเนอร์เนี่ยเข้าสู่ในรูปแบบใหม่ ด้วยสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับผู้นำสูงสุดของรัสเซียเป็นทุนเดิมพริโกชินเนี่ยสามารถระดมเงินทุนมหาศาลหล่อเลี้ยงวากเนอร์ได้ ทำให้กลุ่มเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดคือเข้ามาทำให้กลุ่มวากเนอร์เนี่ยที่ทำเงินได้เยอะอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบใหม่ให้เป็นบริษัทที่ดีมากขึ้นทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำมากขึ้น เขาสามารถจัดหายุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยจัดหางบประมาณมหาศาลเพื่อรับสมัครกำลังพลจากทั่วประเทศรวมถึงนักโทษที่ยอมรับข้อตกลงอย่างน่าเหลือเชื่อ เขายังใช้ธุรกิจเครือข่ายที่ตัวเองเคยสร้างสมัยเป็นพ่อครัวนู่นน่ะเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการเงินด้านโลจิสติก ทำให้วักเนอร์เนี่ยปฏิบัติการได้อย่างคล่องตัวในหลายพื้นที่แบบพร้อมๆกัน ตั้งแต่การทำเหมืองในแอฟริกาในขณะเดียวกันก็สามารถส่งกองกำลังทหารไปรบในซีเรียและยูเครนได้พริโกชินไม่ได้สร้างแค่กองทัพแต่เขาสร้างจักรวรรดิวากเนอร์ขึ้นมา แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีเหรียญอีกด้านหนึ่ง ในขณะที่วากเนอร์เติบโตอย่างรวดเร็วภายใต้การนำของพริโกชิน ความตึงเครียดในวงการทหารรัสเซียก็เริ่มปะทุขึ้น กระทรวงกลาโหมรัสเซียซึ่งนำโดยรัฐมนตรีกลาโหมเซอร์เกย์ชอยกู และผู้บัญชาการทหารสูงสุดวาเลรีเกราซิมอฟ มองว่าแวกเนอร์เริ่มจะแข็งแกร่งเกินไปแล้ววะ มันเริ่มท้าทายอำนาจของกองทัพรัสเซีย พริโกชินและกลุ่มวากเนอร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นกองกำลังที่มีประสิทธิภาพและมีอิสระมากเกินไปในการปฏิบัติการระดับสูง ซึ่งทำให้กองทัพรัสเซียปกติเริ่มเกิดความไม่พอใจ และพริโกชินเนี่ยก็รู้นะว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยไม่ค่อยชอบกลุ่มวากเนอร์ภายใต้การนำของเขาสักเท่าไหร่ มันก็เกิดขึ้นใต้น้ำมีการปะทะคารมกันบ่อยแบบเงียบๆ แต่ในช่วงที่รัสเซียเปิดฉากสงครามยูเครน ความตึงเครียดระหว่างกลุ่มแวกเนอร์และกระทรวงกลาโหมรัสเซียก็ถึงจุดเดือด พริโกชินเนี่ยเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำกองทัพรัสเซียอย่างเปิดเผยและดุดันด้วย เขาสร้างวิดีโอและข้อความบนโซเชียลมีเดียโจมตีรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอย่างชอยกูและผู้บัญชาการทหารสูงสุดอย่างเกราซิมอฟ ทุกวันแบบโดยตรงเลย กล่าวหาว่าเป็นคนไร้ความสามารถปล่อยให้กำลังพลวากเนอร์ขาดแคลนกระสุนและเสบียงอยู่ในซีเรียหรือแม้แต่สงครามยูเครนก็ไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีส่งวากเนอร์ไปตายเหมือนไม่มีค่าอะไร โอ้อะแบบอัดคลิปด่าแบบดุเด็ดเผ็ดมันมากมันคือการท้าทายอำนาจที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนในระบอบของปูตินเลยนะ และทุกอย่างมันเหมือนจะร้อนระอุมากเกินไปจนสุดท้ายมันก็ปะทุระเบิดออกมา ในเดือนมิถุนายนของปี สองพันยี่สิบสาม สถานการณ์เนี่ยได้ปะทุถึงจุดแตกหัก เมื่อพริโกชินประกาศว่าเขาจะนำกำลังพลวากเนอร์ที่ประจำการอยู่ในยูเครนเข้าสู่รัสเซียเพื่อเรียกร้องความยุติธรรม เป้าหมายของเขาไม่ใช่การโค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีปูติน แต่เป็นการปลดผู้นำทหารสูงสุดอย่างชอยกูและเกราซิมอฟ การเคลื่อนพลเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วและน่าตกใจมากในตอนนั้นถ้าใครจำได้ กลุ่มวากเนอร์สามารถยึดเมืองลอสตอฟซึ่งเป็นหนึ่งในจุดที่ใช้เป็นฐานบัญชาการทางทหารที่สำคัญของรัสเซีย ยึดได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงเอง และเริ่มขบวนรถติดอาวุธตรงไปที่กรุงมอสโกโดยแทบจะไม่มีใครขัดขวางแม้แต่ประชาชนก็ไม่ได้ขัดขวางกลุ่มวากเนอร์ในตอนนั้น นี่คือการแสดงแสนยานุภาพที่ทำให้ทั่วโลกตะลึง แม้แต่โลกตะวันตกเองก็ยังตะลึงเพราะไม่คิดว่ามันจะมีใครกล้าบ้าท้าทายอำนาจปูตินขนาดนี้ในดินแดนรัสเซีย แต่ในขณะที่โลกกำลังจับตามองว่ากองกำลังวากเนอร์เนี่ยจะไปถึงมอสโกหรือเปล่า การกบฏนี้ก็ยุติอย่างกระทันหันภายในไม่กี่ชั่วโมง หลังจากมีรายงานว่าประธานาธิบดีเบลารุสอย่างอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกได้เข้ามาโทรหาพริโกชินและไกล่เกลี่ยว่ามึงบ้าหรือเปล่าอย่าเข้าไปเลยแล้วก็เกลี้ยกล่อมกันหลายชั่วโมงอ่ะจนสุดท้ายแล้วพริโกชินและนักรบวากเนอร์ก็ยอมอ่าไม่ไปแล้วมอสโกและขอลี้ภัยไปเบลารุสแทน แต่เรื่องราวเหมือนจะจบแค่นั้นหรือเปล่าไม่ใช่เพราะในเดือนสิงหาของปีเดียวกันนั่นแหละปี สองพันยี่สิบสาม เครื่องบินส่วนตัวที่กำลังเดินทางจากมอสโกไปเซนต์ปีเตอร์เบิร์กได้ประสบอุบัติเหตุอย่างปริศนา โดยที่บนเครื่องบินลำนั้นมีผู้โดยสารรวมสิบคน และในจำนวนนั้นก็คือเยฟกินี ปริโกชินและผู้ร่วมก่อตั้งอย่างดิมิทรี อุตกิน ก็ตายทั้งคู่เลย ทางการรัสเซียสรุปว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุ เราไม่รู้เรื่องแต่ผู้เชี่ยวชาญหรือไม่ต้องผู้เชี่ยวชาญหรอกตาบ้านตาสีตาสาที่ติดตามข่าวการเมืองก็รู้อยู่แล้วว่าอุบัติเหตุส้นตีนเนี่ย และหลังจากการตายของเยฟกินี ปริโกชินและดิมิทรี อุสกินสองผู้นำคนสำคัญของกลุ่มวากเนอร์ รัฐบาลรัสเซียไม่เสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวครับ พวกเขาใช้โอกาสนี้เข้าควบคุมกลุ่มวากเนอร์ทันที อำนาจอิสระมากมายที่กลุ่มวากเนอร์เคยมีหายไปทันทีและกลไกรัฐก็เข้ามาทำหน้าที่แทนอย่างรวดเร็ว สำหรับกำลังพลวากเนอร์ในรัสเซียพวกเขาต้องถูกกดดันกับทางเลือกที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นคือการเซ็นสัญญาเข้าร่วมอยู่ภายใต้กระทรวงกลาโหมรัสเซียโดยตรง ทำให้ทหารวากเนอร์ที่ประจำการในรัสเซียต้องละทิ้งสถานะทหารรับจ้างอิสระไปโดยปริยาย พร้อมกับถูกผนวกเข้าเป็นหนึ่งในกองทัพของรัสเซียเต็มตัวซึ่งเป็นสิ่งที่พริโกชินเนี่ยพยายามต่อต้านมาโดยตลอดเลยนะ แต่ปัญหาใหญ่ที่ทางฝั่งรัสเซียพบเจอก็คือวากเนอร์ที่อยู่ทางฝั่งแอฟริกานี่สิไม่ง่ายเลย รัฐบาลรัสเซียเนี่ยพยายามยุบหน่วยวากเนอร์ที่อยู่ในแอฟริกาแต่พวกเขาไม่สามารถทำได้ง่ายๆเพราะในแอฟริกาเนี่ยวากเนอร์มีอิทธิพลพอสมควร ดังนั้นรัสเซียจึงเกิดแนวคิดที่จะ rebrand ครั้งใหญ่ขึ้นมา กองกำลังวากเนอร์ในแอฟริกาไม่ได้ถูกยุบแต่ถูกเปลี่ยนชื่อและโครงสร้างใหม่เป็นแอฟริกาครอฟ ซึ่งประกอบไปด้วยอดีตนักรบวากเนอร์และนักรบจากกองทัพรัสเซียที่ถูกส่งเข้ามาใหม่ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือแอฟริกาคอปอยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงกลาโหมโดยตรงไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอย่างอิสระอีกต่อไป พวกเขาทำภารกิจแบบเดิมทั้งคุ้มกันผู้นำควบคุมเหมืองทรัพยากรและปราบปรามกลุ่มกบฏแต่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้คำสั่งของเครมลิน ซึ่งหมายความว่าแวกเนอร์ที่เคยเป็นกองทัพเงา ทำงานนอกเหนืออำนาจรัฐได้เมื่อก่อน ไม่มีอีกต่อไปแล้วกลายเป็นเครื่องมือของรัฐบาลเต็มตัวณปัจจุบัน มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะด่าแล้วว่าแม่งพูดมาซะยืดยาว สรุปแล้วก็คือว่าวากเนอร์ปัจจุบันเนี่ยถูก rebrand ใหม่ในแอฟริกาเป็นแอฟริกาคอป ซึ่ง เป็นเหมือนลูกรักคนใหม่ที่ทำงานภายใต้รัฐบาลรัสเซียโดยตรง ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจเองเหมือนวากเนอร์ยุคเก่า และส่วนวากเนอร์ที่อยู่รัสเซียเนี่ยก็ถูกผนวกเข้ากับกองทัพรัสเซียไปโดยปริยาย โดยที่ไม่อาจขัดขืน เพราะฉะนั้นกลุ่มวากเนอร์รุ่นเก่าหรือวากเนอร์หัวเก่าเนี่ยที่เคยทำงานในยุคของพรีโกชิน ก็กลายเป็นแค่เศษซากของอำนาจที่กระจัดกระจายอยู่ไปทั่วเลย ภายใต้มือของรัสเซีย แต่ในขณะเดียวกันอิทธิพลและโมเดลธุรกิจของพวกเขาก็ยังอยู่นะ แอฟริกาครอปคือหลักฐานที่ชัดเจนว่า แนวคิดการใช้กองกำลังกึ่งทหาร เพื่อขยายอิทธิพลและควบคุมทรัพยากร ก็ยังเป็นสิ่งที่รัฐบาลรัสเซียต้องการ เพียงแค่ว่า ต้องควบคุมให้ให้ได้ดีกว่า เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบยุคพริโกชินได้ เรื่องราวของวากเนอร์จึงกลายเป็นเรื่องราวที่มากกว่าแค่เรื่องเล่าของทหารรับจ้าง มันคือตำนานเลยนะ ตำนานที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างอำนาจรัฐและองค์กรอิสระ และเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับโลกที่จะได้เรียนรู้ว่า เมื่อไรก็ตามที่อำนาจในเงามืด เติบโตจนแข็งแกร่งเกินไป จุดจบที่ตามมาอาจจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเสมอครับ